กินอาหารตามใจแฟนแต่กินก็เอา เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลยสิ ถ้าใจเราได้ก็ไม่มีคำว่าแพง กลับมาสู่สถานการณ์เดิม สถานการณ์เถียงกันอีกแล้ว หน้ามูตู้อีกแล้ว
ก็ตีกันอีก
<laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHM TK นะคะ วันนี้ก็มีนัดนะครับกับเตยนะว่าจะไปกินข้าวเย็นกัน แต่ก็ตอนนี้เวลาประมาณสักเกือบจะ6 โมงแล้ว วันนี้เราก็จะไปดูกันว่าเราจะกินอะไรปกติเนี่ย เราสองคนเวลาจะกินข้าวหรือว่าเลือกอะไรเนี่ย ค่อนข้างมีปัญหาค่อนข้างจะตีกันบ่อย คือผมมาเป็นคนที่แบบว่ากินง่ายๆไงทานอะไรก็ได้แบบว่าทาน อาหารตามสั่งข้าวแกงข้างทางก็ได้ แต่แบบว่านางจะค่อนข้างแบบเลือกเยอะนิดนึงแบบว่านางชอบกินของทอดแล้วผมไม่ค่อยชอบไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะกินอาหารตามใจแฟน ดูซิว่าวันนี้นางจะเลือกอะไรแล้วจะไปจบที่อาหารอะไรเดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าตามใจแล้วเนี่ย นางจะเลือกอะไร เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า วันนี้นางจะอยากกินอะไรนะครับ แต่ก็วันนี้นางเลือกอะไร เดี๋ยวเราก็จะตามใจนาง ดูซิว่าเราวันนี้จะได้กินอะไร ดูทรงแล้วนะ ไม่ KFC ก็ ปิ้งย่างอะไรสักอย่างอ่ะ เห็นนางบ่นมาหลายวันแล้วว่าอยากกินชาบู เดี๋ยวมาดูกันว่านางจะเลือกอะไร ดูซิจะทะเลาะกันหรือเปล่า เดี๋ยวรอนางมาก่อน ไปเจอกัน <laughs> มาแล้วไอ้ตัวแสบ
โอ้ยตาส้ม
หิวไหม
หัวทองมาก
กินอะไร
ไม่รู้
เอา กินอะไร
ฮัลโหล
มึงรู้ไหมเนี่ยวันนี้ต้องมาทำอะไร ฮะ
อะไร
วันนี้ฉันจะกินอาหารตามใจเธอ เธออยากกินอะไร
แน่นอน
ฮะ
ตามใจอยู่แล้วด้วย
อ้าว แต่ว่าอยากกินอะไร
ยังไม่รู้เลยดูก่อน
ไม่เลือกไม่ได้เหรอ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่สยาม มาดูกัน ว่านางจะเลือกอะไร 349 เน็ตด้วยอ่ะ มันต้องจองก่อนปะ แต่รอบที่แล้วฉันโทรมาถามต้องจองนะ หรืออยากเดินดูก่อน เดินดูก่อนก็ได้ ฉันตามใจเธอนะ
แต่ตัวเองอยากกินจริง
<laughs> ให้เธอเลือกไง ฉันไม่บังคับ
ชอบบังคับ
อะไรนะ
เพราะปกติชอบบังคับ
ไม่บังคับ เลือกได้แล้วบอก ไม่ต้องรีบแต่รออยู่
แล้วแหละ
อะไรนะ
งั้นต้องอากิโยชิแล้วแหละ
<laughs> เออไม่เคยกินอ่ะ ลองไหมล่ะ ฉันตามใจเธอ ฉันไม่มีสิทธิ์เลือก อะไร มันยิ้มแบบมีเลสไน มันยิ้มแบบกุ้มกิ่ม ยังไงแม่ อาการมันเป็นยังไงแม่ ตอนนี้นางสาวใบเตย กำลังยุ่งกับของที่เขาอยากกิน ดูซิว่าวันนี้เขาจะได้กินอะไร
กินไหม
ฮะ
กินไหม
ฉันถามตามใจเธอมาถามฉันทำไม
กินหน่อย
แล้วแต่เธอ อยากกินไหมหรือว่าอยากกินติ่มซำถามเธอ
อันนี้อยากกินเอง
ใคร
ไม่อยากกิน
อยากกินชาบู อยากกินก็เอา เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลยสิ <laughs> อยากกินไหมคนเยอะนะเร็ว เอาไม่เอา หนึ่งสองสาม
แพงไปปะ
เอา แล้วแต่อยากกินไหม มันอยู่ที่ใจเราอะ ถ้าใจเราได้ก็ไม่มีคำว่าแพง
ฮงแดเท่าไหร่
ฮงแดคนเยอะ300-400เหมือนกัน กลับมาสู่สถานการณ์เดิม สถานการณ์เถียงกันอีกแล้ว หน้ามูตู้อีกแล้ว
ก็ตีกันอีก
<laughs> อยากกินอะไรชาบูเหรอ ฮะ เอาชาบูอะไรอ่ะ เนี่ยแหละทุกคนตึงทุกวัน ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรขอคิดแป๊บเจอกัน1 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับ เอาเป็นเท่าไหร่339ครับ สรุปจบที่ redsun เขาเพิ่งมีบุฟเฟ่ต์นะ ตีกันตาย สั่งเผื่อฉันด้วยนะ มีอะไรบ้างเอาหมูให้ฉันฉันอยากกินหมูเอาด้วยเอาอันเนี้ย ใครอ่ะ อุ้ยหน้าตาดูดีอยู่นะ
ฉัน
ใช่ อะไร กูอยากจะตัดภาพไป5 นาทีก่อนเมื่อกี้มากเลย <laughs>
อาหารและอารมณ์
ตอนเลือกร้านไม่ได้นะเป็นร่างยักษ์ พอมันได้ร้านแล้วนะ ดูมันยิ้มแฉ่ง นึกว่าคนละคน เอ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> นี่กล้องถ่ายไว้ทันหลักฐานดูมัน โอ้ไม่รอเลย
ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
อะไรยังไม่ทันได้ ร้อนเลยกินแล้วเหรอ อร่อยเฉยรอก่อน ไอ้เบเบ้ ป้อนหน่อย ไม่ร้อนอ่ะ อุ้ยน่าอร่อย นี่ขนาดไม่ร้อนนะเนี่ยยังหอม มาแล้ว น่ากินมาก เป็นไงล่ะ สมใจหรือยัง นั่นแหละ น่ากินไหม ลุย
หมูก่อน
จัดไป เป่าก่อนนะระวังร้อนเด้อ
อ๋อ
<laughs> บอกว่าให้เป่าก่อนระวังร้อน
อ๋ออะไรขนาดนี้อะ
เป็นไง จริงเหรอ ฟินไหม ฝุดๆว้าว
อือหือ ร้อนร้อน
<laughs> ก็บอกให้เป่า
เส้นหนึบมาก แต่ร้อนอ่ะระวังนะ
เป่าก่อน
อืม
เป็นไง
เส้นโคตรดี
จริงเหรอ เอาไม่พูดไม่จา สวยแล้ว เป่าก่อน
อร่อยก่อน
ค่อยๆกิน ไม่ต้องรีบ
เดือดปุด
ใส่ใจปะ แต่ข้าวโพดปะ
ไม่รู้แล้วแต่ เอาปะ
ร้อนจริง
เอาปะ
อันนั้นมันคิวเท อืม หมูนุ่มมากเลย แค่แบบเกาหลีจ๋ามีเผ็ดๆเหมือนต้มยำเลย ไปแล้ว
<laughs> มันคีบได้เยอะจังวะ ฟินเนาะถ้าอากาศหนาวอ่ะ
ใช่
มันร้อนมาก
ร้อน อร่อย นะกินอันนี้มันคืออะไร
อืมหอมหอมอันนี้คือข้าวผัดredsun
กินให้ดูหน่อย
ทำทำไมไม่รู้
ทำเพื่อ
ไม่รู้
วัยรุ่น90นะเนี่ย
กินตั้งแต่ร้านเปิด
จริงเหรอ
กินตั้งแต่แบบแพงมากอ่ะจานเดียวก็300แล้วเมื่อก่อน
อันเนี้ยนะ แล้วเขาไม่มีบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
และอร่อยมาก เราต้องแย่งกันกินกับเพื่อน
จริงเหรอ ร้อนไววะ
มันเหมือนจุมักบับเลยที่เรากินกันอ่ะ
โชว์กัน
ข้าวผัด redsun เหมือนกินจุม็อกบับ
หนึ่ง ชอบไหม
หอมสาหร่าย อร่อย
อืม
สาหร่ายเป็นหลัก
ยอด
เหมือนอยู่ฮงแดเลยอะ
จริงเหรอฮงแดเลยเหรอแต่นี้ก็ฮงเหมือนกันนะฮงสยามโอเค ไปต่อ
ข้าวโพดฉี่
ตามไม่ทัน โคตรเลียวอ่ะ หอมมาก ไปละจ้ายืดให้สุด
ไหนช้อนมันก็ไม่ยืดสิวะ
ใครบอกช้อนไม่ยืด ไปจ้าไปจ้า ไปจ้าไปละจ้า
เล่นอะไรเนี่ย
นี่ทุกคน เมื่อกี้ที่เราบอกว่าอะไรหมูตอกไข่ใช่ไหม มันอร่อยมากมันนุ่ม เหมือนกับหมูหมักนุ่มเลย โซยเยอะๆกัน
จริงมันโอป้าจริง
ฮะ
มันโอป้าจริง
อบโอ พร้อมยัง 3ชีสหอม กลิ่นตีขึ้นเลย ไปต่อ สุดท้าย แฮม ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูสภาพ โอ้โหเกลี้ยง กินโหดเหมือนโกรธร้าน
เวอร์
จริงเหรอ มื้อนี้ใครจ่ายดี เอายังไม่อิ่มอีก <laughs> อ๋อได้แล้วใครจ่ายนะ เดี๋ยวเราไปให้เพื่อนโหวตใน IG ดีกว่า <laughs> สนุกสนุก
บอกเลยบอกเลย
ฮะเอาจริงเหรอมาจัดไปเดี๋ยวเราไปดูใน IG กัน ตอนนี้เราก็โพสต์ไปแล้วเดี๋ยวรอสัก5 นาที ทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ครบ5 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผล เปิดหน้า IG ฉันซิ และผลก็คือ ทุกคนนะทุกคนใน IG นะจำไว้นะ 70% นะ
ตาย
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน831เอ้ยไม่ใช่ service charge เราก็กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เย่
ครับ ไม่เล่นแล้วอันเนี้ย challenge นี้ไม่ดีไม่เล่นแล้ว
ก็บอกแล้วว่าลงเลยลงเลย
ไม่เล่นแล้ว โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิป กินอาหารตามใจแฟนนะ สรุปตามใจปะ <laughs> ตามใจ
ไม่
แต่ก็ทะเลาะกันอยู่ดีนะ เพราะว่าตีกันตาย โอเคนะครับ ก็โอ้ยน่าเป็นตูด redsun เขามีบุฟเฟ่ด้วยนะ ใครอยากมากินก็กินได้นะ มีหลายราคาให้เลือกนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราสองคนด้วยนะ คลิปหน้าจะทำอะไรเราดูกัน
ไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งอะไรล่ะ เดี๋ยวตีกันตาย ไป เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย